มาดูสามีของเรานะคะช่องสาวไทยสไเยอรมันนะคะวันนี้นะคะเราทำงานงานปาร์ตี้กันนะคะสามีนะคะเขาจะชวนเพื่อนชนนชิไวน์คลาสนอร์เบนนนชนนอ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 น ดูบิซิสเราเป็นสายเนื้อส้มเลยนะเาเป็นดีออสเปกต์กันออกชุใครอยากดูสามนะฮะใครจะอยากดูสามมีนะคะมาดูได้เลยนะคะเป็นเราเมานะคะเมาลักษณะนักพูดไทยหน่อยสวัสดีครับนี้อัเช้าฟัดผัดฟักเช้าฟัดผัดฟักเย็นฟัดฟักผัดเย็นฟัดผัด

Anni hopp! Anni hopp! Ciao, Fat, Fat, Fat. Was? Fat, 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 Okay, what? Ciao, ah, Fat, Fat, Fat. ping mag. ping mag. <laughs> Was, ping was also ping Nee, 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 mein Freund. Ciao, Fat, Fat, in der Gletscherspalten. Hm? Drüben in der <Grüne> <laughs> <Buchenne>

คือเป็นยังไงคะเราต้องอย่างนี้โอเคขอปิดไปกับมา้ะนะบ๊ายบายค่ะยากยาอะไรอ่ะเธอเสียงดังแล้วเพื่อน